We eat them like sushi.
Main มึงไม่ใช่เลน่าพี่ main พี่ตัวนี้น้อง สมัยก่อนถ้าน้องดูแข่งจริงน้องจะเห็นพี่ยิง2ตาย15ตัวนี้เลย <laughs> เฮ้ยตันไปเอาห้องน้ำกัน
ไม่กูบูมบอดก่อนนะ No B clear.
Smoke now.
มันทะเลมันทะเล
โคตรสวยโคตรสวยยูฮอยูฮอยูฮอ
โอ้ไม่ข่าวหรอไอ้สัตว์หน้าควายเอ้ย
โกบี
โกบีโกบีโกบี
One.
โปรหลุดอะไรวะจอบัตจอเป็นอะไรอ่ะเอ้าสตรีมแลบกูเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยน้อง alert box
กาบีกาบี
alert
Right here.
One enemy remaining.
Alert box alert box เจ๋งไอ้เหี้ยอิซิริพูดเยอะจัด
We eat them like sushi.
Spike planted.
City.
Come on come on come on.
Well, this soup is ruined.
We eat them like sushi. หมบหมบหมบมัมมัมมัม
That was
ไอ้หยิบไงอิซิริทำงานจัดไอ้เหี้ย alert box เจ๋ง
โอเคโอเค
Brimstone's out.
Can dog
Flash.
ข่าวจั๊ว
Jing one one you can.
ยูฮอยู
I flash. Yeah, shorty, shorty, shorty.
Careful now.
I flash.
กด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 
One enemy remaining.
หมายเจ็บแม่เทคไมสเปกเตอร์
ต่อตรงนะ
มีบูมบอดปะ
เออมี
บูมบอดดิ
ก็โดดดูทีหนึ่งดิ
โอ้อ๋อโอ้เพื่อนอุ้ยทำไมสเปกเตอร์แรงจังตา เฮ้ยตากว่ามันมาหน้ามึงแล้วมันมาหน้ามึงแล้วมาหน้ามึงแล้วแฟดระวังระวังระวังที่ซ้าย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 เพื่อนลองที่ซ้ายนะเฮ้ย
ยูฮอมันยูฮอ
Can go B ni.
กบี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 
เลสยูฮอ
ไปบีเลยเพื่อน
Reloading.
Sky can you cover Brimstone?
Yeah.
CT one CT one Brimstone Kill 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 out kill out. Wait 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 don't die don't die Sky don't die don't die.
You can
สองตัว two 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 บนบนบน
KO 1 HP KO 1 HP KO low KO low.
One enemy remaining.
สวยสกีท้ายสวยคมเฮียตาดีโคตรเวอร์มาเย็ดแม่สบายใจแล้วแค่นี้สบายใจแล้วเพื่อนกูมาขนาดนี้
Well, I
กูชอบมึงมากเลยมึงร่าง
gonna be Bomb buddy out. Time to hunt. Satchel out.
Jump that.
ไปตามตามเราก่อนเพื่อน
Top top.
ไฟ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 
Satchel out.
ตาย
Sorry, bro.
B B B.
Can't use that.
Two.
Both both both.
บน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 
One enemy remaining.
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย one bullet one bullet one bullet.
Was that their best?
บินปะ
บินบินบิน
มึงจะให้กูไปด้วยไหมมึงจะให้กูไปด้วยไหม
เตอร์
มึงจะให้กูไปด้วยไหม
ไปด้วยกันไปด้วยกันโดดบอมก่อนกูว่ามึงกับกูไม่น่ารอดเพื่อน
Brim out care.
ไอ้ดอกบอมเฮียเฮ้ยตามไอ้เฮียช้าหน่อย
Spike drop.
ทำไมไม่ไปตามประเทศกูดอบไกลเกิน หน้าหีสังขยาหีแตด
Help me take orb.
ก็หมด
เว้ยไอ้เช็คไรเซ่ฮีแฟต
Watch your eyes.
ว้าว you got two anti anti.
Come on, let's go.
Keep going ไหน keep going ไหนล่างบอลอยู่ด้วยดิ
เฮ้ย two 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 บอลบอลบอลซิตี้
4v2.
โอ้โหนะ
3v2.
ลุยไฟมาดิ
วันดิ้งวันดิ้ง
Careful now.
ไฟกันเออไฟแรงไฟแรง Are you fear? Are you fear? Go go.
One enemy remaining.
Bingo.
เฮียครั้งแรกเลยที่50ก่อนเขา
Last player standing.
เย้แท็กมือ 5-0 แล้วพวกเรา
Let's go.
Who needs something?
Behind.
One hookah. Yeah.
Prepare for hellfire.
A clear now. A clear now.
ยากหน่อยแดกคนเดียวยากหน่อยสัตว์
Last hookah.
ยากหน่อยนะหนังหี เพื่อนวางให้ห้องน้ำตัน
เออ
เยี่ยมตายหาไปแล้ว
กูเจ็บแล้วกูเจ็บ
Spike planted.
ดูฮีโร่ดิ
Heal up, squad.
Come.
หน้าหีกูยืนคิวตายคู่ไหมเนี่ย แล้วยืนคิวมันตายคู่ทำไงเพื่อน
ได้
We eat them like sushi. We eat them like sushi.
ยิ้มมุมปาก
They want to dance? I'll leave.
ยากหน่อยสัตว์จะฆ่ากูอะยากหน่อยเฮีย
มึงไม่โคตรสัตว์รัสเซียโคลัมเบียพิเจอร์
อะไรนะโคลัมเบียอะไรอีกอะตาเฮียมาช่วยเอาอัตติหน่อยดิยืนหาพ่อมึงงั้นไอ้สัตว์ แล้วเด้งไปเลยเดี๋ยวกูครบ
ไม่ทันเลยเพื่อน
ฮะ เด้งไปเลยเด้งไปเลยเด้งไปเลยเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบ
You want to play? Let's play.
นี่ฝึกมาจริงปะเนี่ย นี่มึงฝึกมาจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูต้องขึ้นกล่อง เช้า กูยังไม่ได้ขึ้นกล่องเลย
น่าหี
มาไม่ทัน
Hawk out. Blinded.
Smoke's down.
เดี๋ยวก็เอาติ
โอ้ทรีเฮียทรีมันเล่นสี่ตัวเลยเหรอ
Not sure.
แชมเบอร์แอน
Hey,
พายุ
Can the smoke, can the smoke. The pop flash.
Found one.
Hey,
Face your fear!
Powerless.
Elbow, elbow.
Out of here.
Player standing.
Can't use that.
Two, two, three. Out already.
มึงว่ามันทำได้ป่ะเพื่อน
ทำได้ทำได้มาชิวเลย
ได้นะทำได้ทำได้
Hawk out.
One enemy remaining.
แม่งหลบแฟดกันหมดเลยเฮีย
ไปแย่ มันไม่รู้เว้ย
กระโดดยางยังสูงกว่าเฮียนี่เรื่องจริงเลยเฮียตาลมึงเอาดีๆดิตาลไอ้เฮียแล้วกูโดน
ไอ้เฮียกูยังไม่ได้ขึ้นกล่องเลย
แล้วมึงไม่ขึ้นเลยควาย
มาไม่ทันเพื่อนรีบไปไหนอะ
ไอ้เฮียเนี่ย6-1อะนะคุยเสียสกอร์สวยหมดไอ้ตาลไอ้เฮีย
ได้มา
เลข6มันเลขดีไอ้สัตว์
ได้
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเออ
Satchel
ไป ไปเพื่อน แฟก แฟดกูแฟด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 
ไม่ขาว มันไม่ขาวแฟดมึงหลบ
ไม่ที่กูไม่ได้แฟดออกไปอ่ะเพราะว่ากูเห็นมึงออกไปนอก smoke แล้วไง ตาม
Can we push
เอาเหรอ
เฮีย
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออเฮีย
สื่อสารกันผิดพลาดนิดนึง
รอบหน้าเอาดีๆเฮียรอบหน้า
Hey.
เอาดี
มันต้องเป็น stun บีดเว้ย
ตาเฮียแม่งไม่เกี่ยวหรอกเว้ยแม่งมันจะเป็นเวอะไรอ่ะไอ้เฮียมึงเข้าใจปะ
Teleport's ready.
และกูโดดให้กูโดดไปอย่างเงี้ยมันดิบไปเว้ยเหมือนโดดไปตายอ่ะ
มันไม่ตายหรอกเว้ยตาลเฮียคือ movement น่ะมันสำคัญเว้ยเกมเนี้ยเฮีย
มึงมีเหรอ
โอ้เว้ย
Holy smoke.
มันรอดได้ไง
Spike planted.
มี auto style
Brim go out and Molly. We can post man.
มันมีพวก
Last player standing.
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ตาดีๆดิเฮียหวยไปเถอะไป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 เถอะบีลองเถอะไอ้เฮียพอแล้วห้องน้ำไอ้เฮีย
กูโดดบีลองได้นะ
Where you want to go?
ฮะ
กูโดดบีลองไปได้เลยนะเว้ย
โดดยังไง
โดดจากเนี่ยแหละ
Okay, go.
เฮ้ยโดดอย่างงี้เข้า
Okay.
ดูป่ะ
เข้าไปไหน
ดูป่ะดูป่ะดูโดดไปเนี่ย
เฮ้ย
มึงบอกบีด stun ให้หน่อยดิ
บีดพ่อมึงดิไม่มีสัตว์
ชูเรียกคอน
I flash here.
โอเคแอร์โกจัม
จะเนียนติ่งวะ
ดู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 โคตรนานไอ้
Smoke hookah too.
Hawk out. Satchel out.
เฮ้ยสวยดิตานแล้วก่อนตันตานแล้วก่อนตัน
เอลโบเอลโบเดี๋ยวไม่
ไป
Healing over here.
เปิดได้ไม่ถึง2 วิ
บาย
One backside, one backside.
Spike down B.
We can TP, man.
Have the spike.
TP, TP now, TP now.
Go go TP go go TP go TP ตานไป TP ไป
วันเดท
Fall back to B fall back to B fall back to B.
Eh.
มี go โอเค you go โอเคบิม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  on A
โอเคโบ
Come B come B come B.
โอ้ my god my eye.
ไอ้นายเหี้ยการเกมแบบดิจิตอล VCT Champion Tour สัตว์
One enemy remaining.
นี่ไง VCT Champion Tour เดี๋ยวดูดิ มาเพื่อน
นะเอ้ยเลสอยู่ B นะ
ไหวชิวไหวชิวไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเคโอเคไอบีไอ
นี่ดู one tap ดูตัน
ครับครับ show me show me.
โอเคดูแล้วทำตามเพื่อน
Reloading.
มามามาเอาเหี้ยเพื่อนวิ่งไอสัตว์ มาหลังไปป่าวะเฮ้ย TP มา TP อ้าวเพื่อนไอ้เหี้ยโอ้ไปแต่ละอย่างไอ้สัตว์เอ้ย
Did they buy up?
เด็ดดิบ
โหดมาก
We know what we're doing.
หลังจากที่เหี้ยตาไม่ทำ เหี้ยอะไรโง่
Trust each other and we'll be
เมื่อกี้กูโดดเทปะ
ๆไม่มีความเท่เหี้ยอะไรตาลอวยของจริงอะที่กูเห็นเขาโดดกันนะเขาโดดอย่าง
มึงว่า
Here.
นี้ถึงตรงนี้เลยเนี่ย เอ้าจริงมึงไม่เคยเห็นใน YouTube หรอ เนี่ยโดดอย่างเงี้ยถึงหลังบอมไซบีเนี่ยตรงเนี้ยบนตู้เนี่ย
เหี้ยปัญญาอ่อนดีเหี้ย
Let's go.
Bomb buddy out. Time to hunt.
ก็เปลี่ยนกันนะ กูมีเวลคัม ทูเดอะปาร์ตี้อะ
Not trap. Care KB.
Spike down B.
มีตัวปะ
หมดแล้วเพื่อน
One TP one TP.
Careful now.
Can you press here or something?
We smoke.
Spike planted.
Prepare for hellfire.
Two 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 เฮ้ยอะไรอะตาลตาลดีๆได้ไหม
One enemy remaining.
ไอ้นายหิวอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ติ๊ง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 
ไอ้เหี้ยพ่อมึงโดดเนี่ยหัวชนเนี่ยมึงไม่กลายไปเออไปเลยไอ้ต่องไงไอ้เหี้ย
สอง
Smokes can block the enemy's line of sight.
สองเลย
Once they're blind, move.
โอ้วันที่อ่ะ
ปล่อยรถไปก่อน ปล่อยรถไปก่อน
Close.
พร้อมยังเพื่อน
ปล่อยรถรอรถเช็คเพื่อน แปดปะ
รอก่อนตาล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 รอก่อน
ซ้ายเพื่อน
Satchel
แฟดแฟดแฟดตัน
Yo yo yo.
Back site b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 ack site Phoenix have bomb don't go ไกล
Let's go let's go
Back site back site yeah let's go let's go let's
Satchel out.
เฮ้ย
Back site I said back site.
โอ้ CT CT.
Careful now.
Let me flash.
Team A.
I said back site for 10 times.
It's okay, it's okay, it's okay.
It's okay.
Last round in the half.
ไปป่ะเอาไง
Sky, can you drop me?
You drop my face.
มึงเอาไงมึงเอาไง
เอาปล่อยรถฮูก้าไง
Drop spike. Re. Phoenix.
โอเคโอเค
Bomb buddy out. Time to hunt.
Come on, let's go.
Trap. Trap right. Eh, trap left.
Dead dead 2A dead guys 2 P only one A.
เฮ้ยมามามาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันจัดจัดจัด go go go
Go go go.
Yeah, A clear.
I plan for heaven. I plan top.
Here.
I don't know.
Fake ulti, fake ulti, fake ulti. อุ้ย one talent, one talent.
Shower.
Spike planted.
เฮ้ยมันหลบได้ไงอ่ะ
Watch your eyes.
ไม่หลบไม่ได้แล้ว
One enemy remaining.
Chamber.
หลังหลังหลังเพื่อน
โอเคแฟงฮะ
ใช่ใช่ใช่
I go you hall. You stay bedroom, stay bedroom, man. Stay bedroom.
Face your fear!
มากันมากัน
I got it.
อุ้ยเฮ้ย
เกมเส้นเกมเส้น man เกมเส้น
โซลักกี้ bro
You know เกมเส้น
Fucking lucky.
John.
Switching sides.
ลักกี้ไหลกระดอกอะ
Reloading.
ไหลด็อกไหลวัวไหล
แล้วมึงตกใจอะไรพี่มันถือจัดอยู่กูเสียวเพื่อนโตดตามมันติดที่ลงไปไงไม่ใช่อะไรเลยเมื่อกูบอมนี้เอาไงเอาไงตัน
ยึดห้องน้ำสองปล่อย A short เข้า
ยึดห้องน้ำสองปล่อย A short เข้า
Yes sir.
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูวัดไฟสูตรก่อนโอเคเอาห้องน้ำไปนะโอเคป่ะไปเพื่อนดูใส่ลุยไม่คุยสุดวะ
เงียบเงียบเงียบ
Dogging. Can you smoke, smoke,
ไปไปไปแท็บแตกแล้ว
smoke, smoke
กูเก็บมาตีก่อนกูเก็บมาตีก่อน
Smoking.
ไป B ไป B ไป B ตันตันตันเข้ากูใกล้กันตัน
Hookah.
เอาไอ้นี่ป่ะรถป่ะ
เออเอารถดิเอารถดิเช็คก่อนเช็คก่อนเอเคลียร์บอมก่อน
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
One enemy remaining.
เพื่อนโคตรโหด
Spike down B.
Maybe hookah. Okay.
โอ้ยตันเนตว่ะเพื่อนช่วยไม่ได้
You got me, bro. You got me, man. Everything is good, bro. รอเพื่อนหมากันเลย
เออเฮ้ยมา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 ล็อกล็อกล็อก
No one. I dog now.
โดนกัดเพื่อนเด็กกินกัด
อ้าอ้าตาดีหวยอีกแล้วอะไรอ่ะอ้าเม็ดเดียว
Here.
แหวะ
ไอ้ bomb drop bomb drop bomb
ไปเฮีย
Kill him, die him, die him.
Launching smoke.
โดนเด็กกินคัดไม่ใช่หรอ
เรียบร้อยโยนจัดตานใช้ไปเถอะตานเชื่อกูเอาชนะเพื่อนมึงจำได้ไหมว่า
ติวอินลอ
สมัยตอนที่เราเล่นอยู่ KOG เราโดนที่อะไรกันจำได้ไหม
Then smoke.
จำได้ไหม11-1เราโดน comeback เพราะฉะนั้นมึงอย่าทำให้เห็นภาพนั้นอีกโอเคปะหิวเพื่อนจะหิวตานเล่นดีๆดิเออคุย
Grenade! Reloading.
Going up. Flash.
Be long.
เฮ้ยมีตัวนึง
Watch your eyes.
อ้ามันหลบแฟดกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย เฮ้ย TP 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 เฮ้ยตาลโหหล่อมเลยดิหล่อมเลยดิอย่างเงี้ยเพื่อน
<laughs> ยิงแรงจังไว้เหี้ย โล
ผม drop
Spike down A.
โอ้
แย่ผมลดลงครับ
Last player standing.
กาย
My
เฮ้ย
That's three.
City.
Open up the sky.
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
โลครับ
ใช่
โลครับ เฮ้ยใครไปไหนอะ
A short A short มา A short มาตาล
กูรอเน็ตอยู่เพื่อน
โอ้ตาลเลยเอาเน็ตได้ไหมนะ ตาลขอคมคมขอคมคม ตาลขอคมคม
ก็หมามันเยอะ
ไม่เคยคมให้กูสักเดียว
คม คมกับหมาดิเหี้ยกูต้องยิงหมาเนี่ย
Last player standing.
แล้วตาหน้าพวกกู full buy ไงแค่นั้นแหละ เจอกูแน่
Spike planted.
เจอผมแน่
Brimstone down.
นี่ไง
Gun here.
เฮ้ย
ลุยไฟไปเลยเหรอ
เอายังตาล
เอาไหน
I'm no doctor.
กูจะไป B long ละ
I can patch a bullet
กูจะไปแบบกูว่ามันมา B แน่Sky can you flash B long?
Yeah.
พร้อมยังเพื่อน
ปักปักก็บอก
You want to play? Let's play.
Blinded.
เฮ้ยหน้ามืดไปได้ไงอะ
มีตัวมีตัวมีตัว
Spike down B.
Spotted B. Hawk out.
KAY/O KAY/O Chamber อยู่นี่ KAY/O Chamber อยู่นี่ สองตัวสองตัวช่วยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เข้า bomb แล้วเหรอ
Time to hunt. Scout destroyed.
ระวังกลับไประวังกลับไปหามึงระวังกลับไปหามึง
เออเออ
บีมบีมบีมขอ smoke งี้ลุงเลย
สมองหมดสมองหมด
โอ้ smoke หมดแล้วเฮีย B long ตัวนึง ตายอีกตัวหนึ่งล่าสุด
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ย
Hookah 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 สวยตาม
Defenders win.
Very good game. Fucking shit, I love this.
I fucking love it. I hacking love it.